ผ้าบ่
เบิ่งผู้เฒ่าสิขนของไปอยู่ในเมือง
แม่นหยังคือจั่งเอาถุงปุ๋ย
ได้ถุงปุ๋ยใส่เสื้อผ้าหรือเปล่า ไปอยู่เมืองแล้วบ่ได้ไปเฮ็ดงานก่อสร้าง โอ้ย
แนวใดของเพิ่นเนี่ย
เบิ่งถุงปุ๋ยเพิ่น ยัดของใส่ถุงปุ๋ยอะนั่น นั่น
กูก็ว่ามันกูแนมบ่ผิดเด้อ โอ้ พ่อใหญ่เหล็กเฮ็ดแนวใด กูอยากบอกแล้วว่าสิเอาถุงปุ๋ยไปอีหลีนั่น มันเอามาซอกหาเสื้อผ้า สิเก็บของไปซั่นเด้อ กูแนมซ่อมมึง
เขาว่าเห็นยัดของใส่ข้างในเด้ เป็นตาแม่นบ่น้อนี่
โอ้ย ปานสิไปก่อสร้าง
เบิ่ง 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 วัยรุ่น วัยรุ่นสิไปอยู่เมือง
โอ้ย เอาถุงปุ๋ยใส่
ใส่ถุงปุ๋ยใส่เสื้อผ้า
นี่กระเป๋าหน่อยไป
ว่าเดาผิด
ใส่เบิ่ง
มันเป็นหลังที่เท่าไหร่นะ
วัยรุ่นถุงปุ๋ย
ปุ๋ยอย่างนั้น
เจ้ารถคันใดไปขน
ฮะ ก็ถือมา แกไม่ได้ไป แกเพิ่นบ่ได้เอาอันนั้น
ถุงปุ๋ยอย่างงามเลย